สวัสดีครับผมพอดีผมไปเจอคำถามในกลุ่ม Facebook นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ประมาณนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าประมาณนี้แหละถามมาว่าเราจะเลือกอุปกรณ์แบบไหนที่มันประหยัดไฟไม่เปลืองไฟเราจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าใช้อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้ มันจะกินไฟเท่าไหร่คลิปนี้ผมก็เลยเอาสูตรคำนวณหาค่าไฟฟ้ามาให้ดูนะครับง่ายๆครับพลังงานเท่ากับกำลังไฟฟ้าคูณเวลาหารด้วย 1,000 P power ก็คือพลังงานไฟฟ้าหรือ unit หรือหน่วยไฟฟ้านั่นแหละจะหาได้จากกำลังไฟฟ้า คือมีค่าเป็นวัตต์คูณกับเวลา time หารด้วย 1,000 นะครับยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าผมมีหลอดไฟที่บอกค่าไว้100 วัตต์ผมยกตัวอย่างหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะอันนี้ไม่ได้เสียค่าไฟฟ้าแต่ผมยกตัวอย่างให้ดูผมยกตัวอย่างหลอดไฟที่มีกำลังไฟฟ้า100 วัตต์สมมุติว่าผมเปิด10 ชั่วโมงก็เอา100คูณ10หารด้วย 1,000 ครับก็จะได้ผลลัพธ์คือ 1 ผลลัพธ์ตัวนี้คือ unit หรือหน่วยไฟฟ้าที่เราต้องเสียค่าไฟนั่นเองถ้าหน่วยละ 3-4 บาทก็ว่ากันไปตามนั้นก็คือถ้าผมเปิดหลอดไฟที่มีขนาด100 วัตต์ทุกวันเป็นเวลา10 ชั่วโมงทุกวันนะครับผมจะเสียค่าไฟวันละ1 unit หรือ 1 หน่วยอาจจะวันละ3 บาท339คูณไป1 เดือนก็90 บาทเดือนละ90 บาทประมาณนี้ถ้าผมเพิ่มเป็น หลอด200 วัตต์ก็เอา200คูณ10ผมเปิดวันละ10 ชั่วโมงก็เอา200คูณ10หารด้วย 1,000 ก็จะได้ผลลัพธ์คือ2ผมต้องเสียค่าไฟเพิ่มอีกเป็นวันละ2 unit หรือสมมุติว่าค่าไฟหน่วยละ3 บาทก็เพิ่มเป็น6 บาทต่อวัน3 6 18เดือนหนึ่งผมต้องเสียค่าไฟ180 บาทจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์มากขึ้นเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองครับหรือยกตัวอย่างให้อีกสมมุติว่าผมมีหม้อหุงข้าวที่ใช้กำลังไฟฟ้า 1,000 วัตต์ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างเขาจะมีบอกค่าไว้เรียบร้อยนะครับไปอ่านดูได้ผมมีหม้อหุงข้าว 1,000 วัตต์ 1 ชิ้นผมหุงข้าววันละ1 ชั่วโมงก็เอา 1,000 คูณเวลา1 ชั่วโมงหารพันก็เท่ากับ1นั่นแสดงว่าถ้าผมหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่มีกำลังไฟ 1,000 วัตต์ 1 ชั่วโมงมันจะเสียค่าไฟ1 หน่วยแค่นี้เองครับอาจจะ3 บาทถ้าหุงทั้งเดือนเลยวันละ1 ชั่วโมงก็เดือนละ90 บาทเฉพาะค่าไฟหม้อหุงข้าวนะแต่อันที่จริงหม้อหุงข้าวรุ่นใหม่มันสุกไวอยู่แล้วนี่คือการคำนวณไฟฟ้าคำนวณค่าไฟคำนวณพลังงานไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะครับยึดค่าวัตต์ไว้เอาค่าวัตต์ไว้พัดลมเรากี่วัตต์ตู้เย็นกี่วัตต์ก็มาคูณเวลาที่เราใช้แล้วก็หารด้วย 1,000 ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น unit หรือหน่วยไฟฟ้าที่เราต้องจ่ายค่าไฟนั่นเองโอเคถือว่าเป็นความรู้เสริมนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ